บันบันไดตัวนี้ใช่ไหมครับที่หล่น
บันไดตัวนี้สองชั้นเลยครับ
อ่า
บันไดเป็นสองท่อนนะ บันไดลงมาจากข้างบนแล้วก็พัดลงมาข้างล่างอีกทีแกมัน มันก็มีเลือดมั้งเนาะ แกไปอยู่ข้างล่างแล้วแกเอากระติกน้ำมาเลือดเลือดไม่ได้หายใจเลยแกแกก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละ เนี่ยหน่อยเดียวเนี่ย ผมก็ไม่รู้แต่ว่า มันน่าจะมีเหล็กเหล็กมันต้องเข้าไปข้างในเนาะมันไม่ใช่มาอยู่
อืม เป็นตันแล้วนะ
เขา ข้าวข้างของแกนั่นแหละครับ ถ้าว่ามันถาวรไม่ถาวรมันก็ เทขึ้นมาอย่างนั้น
ครับ
จะเป็นสองชั้นไง เขาเทมาแต่มันไม่มีเสาค้ำข้างล่างเขาอาจจะยังไม่ทำหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ ข้างล่างมาถึงพื้นเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วตรงนั้นอ่ะมันมันไม่มีเสาค้ำหรือเขาอาจจะยังไม่ทำก็ได้
ครับ
แล้ว คนนี้จะไปเอาจะไปกินน้ำแล้วไปเอากระติกน้ำข้างในตอนจังหวะที่ก้มเข้าไปเอากระติกน้ำเนี่ย
ครับ ครับ
มันหล่นพอดีฝนฝนตกแล้ว ทางคนงานก่อสร้างว่าน้ำหนักมันปูนมันมันดูดซึมน้ำนะครับแล้วว่ามัน
ยังไงบ้างครับพี่ตอนตอนที่เกิดเหตุนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุตอนที่เกิดเหตุนี่คนงานทำงานปกติเราฝนตก
ครับ
ครับฝนตก แล้วทีนี้คนงานนี่ก็จะไปกินน้ำไปเอาน้ำในกระติกมากินมาตั้งอยู่ข้างล่างบันไดนั่นแหละ
ครับ ครับ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยไปเอากระติกน้ำแล้วจะดึงกระติกน้ำออกมาจังหวะที่เข้าไปดึงกระติกน้ำน่ะ มันหล่นทับพอดีแล้วคนงานก็แตกตื่นกันก็เรียกกว่าจะเอารถแมคโครมานี่เป็นเกือบครึ่งชั่วโมงอะกว่าจะแมคโครจะมา
เป็นบันไดบันไดตัวใหญ่นี้ใช่ไหม
บันไดตัวใหญ่สองชั้นเลยครับสองชั้นจะขึ้นตึกสวัสดิการที่ก็จะทำให้อสเนี่ยมันเป็นสองพักลงมาอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
แล้วทีนี้ มันไม่มีเสาค้ำข้างล่างไง
ครับ
คือช่างเขายังทำไม่เสร็จหรืออาจจะอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ทีนี้ยายนี่ก็ถึงคาดแล้วแหละก็ก็แม่คนนี้ถึงคาดพอแกไปกติกแป๊บหนึ่งมันก็หล่นครึ่งลงครึ่งตัวครับ
อ่า
คนถ่ายรูปไว้เยอะอยู่ผมเพิ่งมาผมมาเป็นอ
อ๋อ จั่งใดนะครับ ก่อนก่อนที่เกิดเหตุนะครับ
ก่อนที่เกิดเหตุแล้วก็ไปล้างถังสองถังมันบอกมันเพราะว่ามันปุ่นหมดแล้วเรามาล้างไว้ว่าถังหลายๆมาล้างไว้บัดนี้เราหิวน้ำบัดนี้มุดเข้าไปกินน้ำ
ครับ
แล้วก็ไปท่านี่ละ
ครับ
อยากกินทันกินบ่ทันกินบ่ได้แล้วเบิ่งกันตอนนั้นนะ
ครับ แล้วเราเป็นจั่งใด
ก็เห็นแต่บันไดเคิมลงมาเลย
มันล้มลงมาทับเลย
จ้า
ตอนนั้นฝนตกบ่ครับ
กระตก
ฝนตกตั้งตั้งแต่เช้าหรือว่าเพิ่งเพิ่งตก
ตก กระตกแตะเช้านั่นละ
ไอ้แล้วบัดทีนี้ตอนนี้เราเราสร้างมาได้จักเดือนแล้วตอนที่นะ
สร้างได้จากเดือนนี้ บ่รู้บ่
แต่อั่นแม่ผู้เสียชีวิตนี่แกสร้างได้มานำมาเฮ็ดงานนำเราได้จักเดือน
มางานได้ พอเดือนบ่
อ๋อ
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
จ้ะ
อ๋อ
อืม